เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่ที่ไหนฮะนั่นใครอ่ะรู้ว่าจะเป็นเป็นอะไรเหรอนี่ได้ไหมนี่สิทำได้ไอ้นี่นี่นี่ลูกคนนี่ นาะนาะช่วยพวกเราด้วยนียอะไรกันมาหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะครับพวกเราขอร้องได้เดี๋ยวน้าจะพาไปหลบที่เมืองครับเฮ้ยมันตามมาทันแล้วนะ้านั่นใครอ๋อเขาเป็นยามเฝ้าเมืองนี้แล้วเขาก็เช่ทุกที่เพื่อป้องกันเมืองเขาอ๋อเราเข้าใจแล้ว,ลวดูกวานรู้ เดี o, ๋ยวอาจะพาไปฟุตบอลสูส้สนะโอเคไหมโอเคครับเอาหื่อเมเขี้ยงทไมะเ,เอาไปลูะนะกินะโอ้กต้องสูง้ามันต้องมีสียงแบนี้เฮ้ยเฮ้ยมาแล้หมเมี้ <c oughs> พางบา,านะอายามดูสิทำไมเขาต่อยเก่งจังเลยเขาสมกัเนเด็ก ครับกปูนุตต่อขึ้นอาจะพาพวกหนูไปหาอาวุธที่ภูเขาไรนูเดินไปกไปหาเองนะครับ เมืองไทยลรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีปผมรักเมือง